สวัสดีครับผม กับห้างปืนมิตรภาพและ ปืน BUL ARMORY เช่นเคยนะครับผม วันนี้เรามานำเสนอปืน สุดยอดปืน open ซึ่ง มีความเทพ แรงเร็วและดุดันมาก ในราคาที่สุดยอดราคาพิเศษมากครับผม จากห้างปืนมิตรภาพเรานั่นเองนะครับ ชื่อ BULLESTERO นะครับปืนรุ่นนี้นะครับได้ชื่อจาก นักแข่งขันระดับโลกเลยนะครับผม ชื่อ Resterot นะครับผม ลำกล้องปืนมีความยาว 5.7 พร้อม comp ครับผม ปืนทั้งลำเนี่ยปืนทั้งกระบอกเนี่ยมีความยาว 5 นิ้ว แต่ตัวเนี้ย ความยาวลำกล้องอยู่ที่ 5.7 นิ้ว เป็น bull barrel ชุบไทเทเนียมสีทองเกรด PVD จากโรงงานมานะครับผม ด้ามเป็นด้ามเหล็ก ซึ่งมีน้ำหนักกำลังพอดีนะครับผม ซึ่งปกติในปืนสายเดียวกันใน Division Open มักจะแถมมาด้วยด้ามของโพลิเมอร์นะครับ แต่ตัวนี้เป็นด้ามเหล็ก recoil นี่มีความนุ่มนิ่ม และ เบามากนะครับทำให้การ balance และการ transition และการยิงนี่เป็นความแม่นยำและก็รวดเร็วมาก BUL นะครับผมใช้ dot ที่ผลิตมาจากประเทศญี่ปุ่น น้ำหนักปืนโดยรวมอยู่ที่ 1,792 นะครับ ถูกถ่วนหน้าและเสริมด้ามเหล็กทำให้เกิดความ balance จากด้านหน้าและด้านหลัง การควบคุมปืนคอปืนได้ดีมากกว่าเดิมนะครับ ไกนะครับผมจากโรงงานมาเลยเนี่ย 1.5 ปอนด์แทบไม่ต้องทำต่อนะครับผม โดยนิตยสารอาวุธปืนนะครับ ได้ชั่งและตรวจสอบถึง 3 ครั้ง ปืนรุ่นนี้นะครับมีแถมหน้าไกมาให้ 2 ชุด ติดปืนมา 1 เปลี่ยนช่วงสัมผัสหน้าไกนะครับผมทำให้รู้สึกมีความชอบไกตรงไกโค้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม safe นะครับให้มาทั้งสองข้างเป็น double alpha นะครับปลด safe ได้ง่ายขึ้น มีตัวบังนิ้วกันสไลด์ใหญ่นะครับปีกใหญ่ทำให้จับปืนได้คล่องแคล่วหนาแน่น ยิ่งได้กำลังมากขึ้นนะครับ ที่พักนิ้วโป้งด้านซ้ายนะครับผมทำให้การควบคุมปืนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นลักษณะของปืน open อยู่แล้ว ตัวดึงสไลด์นะครับเป็นเหล็กสลับด้านได้นะครับ ซ้ายขวา บ่อแม็กก็เป็นบ่อทองเหลืองนะครับ เพิ่มน้ำหนักปืนทำให้ recoil ลดลงนะครับผมซึ่งปกติ recoil ตัวนี้นะครับผม feel ผมได้ทดสอบแล้ว แทบจะเหมือนปืน AR เลยด้วยซ้ำแถมยิงเบามาก มีความรู้สึกว่าเราใช้ลูก minor แต่ทำไมยิงแล้วรู้สึกปืนมันมี recoil น้อยมากยิ่งกว่าลูกซ้อมด้วยซ้ำนะครับปุ่มปลดแม็กนะครับก็แถมมาให้เป็นปลดใหญ่นะครับ ซึ่งรายละเอียดที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ ถ้าเป็นปืน open บางที่บางค่ายจะเป็นปืนที่จะต้องไป up เปลี่ยนอุปกรณ์พวกนี้ หรือไปซื้อเพิ่มนะครับ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง ปืนรุ่นนี้นะครับจบมาแล้วแทบจะเปิดกล่องมาแล้วแข่งได้เลยนะครับผม อีกทั้งนะครับของแถมข้างในยังมีสปริง recoil นะครับให้4เส้นต่างน้ำหนักกันด้วย เช่นปืน recoil 7 8 9 10 นะครับผม มีน้ำหนักต่างกันให้นะครับ โดยไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเลยนะฮะ โอเค ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ห้างปืนมิตรภาพนะครับผม ห้างปืนมิตรภาพ ร้านปืนมิตรภาพ ในสังกัดของ BUL ARMORY ผู้แทนจำหน่ายโดยตรง Bull Armory สวัสดีครับ